ตอนที่ ยี่สิบ ปรากฏการณ์หมื่นดาราร่วมสำแดง เมื่อจี้หนิงกำหนดจิตตามเคล็ดวิชา พลังปราณที่เอ่อล้นอยู่ภายในทะเลสาบแห่งตำหนักม่วงที่กว้างใหญ่ไพศาลก็พลันยุบตัวลงมา ลึกลงไปใต้ทะเลสาบพลังปราณจำนวนมหาศาลควบแน่นเข้าหากันอย่างไม่หยุดยั้ง ก่อกำเนิดเป็นดวงดาวที่สุกสว่างดวงแล้วดวงเล่า หลังจากที่เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผิวหน้าของทะเลสาบซึ่งยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัดก็พลันปั่นป่วนโกลาหล ดวงดาวที่พราวแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพากันผุดขึ้นจากใต้ทะเลสาบแล้วล่องลอยขึ้นสู่ห้วงมิติอันกว้างใหญ่ที่เบื้องบน จวบจนกระทั่งหมู่ดาวทั้งมวลลอยขึ้นไปประดับเต็มท้องฟ้าจนแทบไร้ช่องว่าง ทะเลสาบอันกว้างใหญ่จึงได้กลับคืนสู่ความมืดมิดอีกครั้ง และนี่คือปรากฏการณ์ระดับแรก หมื่นดาราร่วมสำแดง จากนั้นทะเลสาบก็พลันสั่นสะเทือนขึ้นอีกครั้ง ระดับน้ำยุบตัวลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อพลังปราณที่ส่วนลึกเริ่มควบแน่นขึ้นเป็นดวงดาว ซึ่งสุกสว่างและมีขนาดใหญ่ยิ่งกว่าที่แล้วมาอย่างเทียบกันไม่ได้ จนกระทั่งเวลาให้หลังเมื่อการถือกำเนิดสิ้นสุดลงดาวดวงนี้ จึงได้โผล่พ้นผิวทะเลสาบและล่องลอยขึ้นสู่นภาอากาศ ขนาดอันยิ่งใหญ่และรัศมีอันเจิดจรัสของมันกลบเลือนหมู่ดาราทั้งมวลที่ผุดขึ้นก่อนหน้า จนหม่นหมองสี พื้นผิวทะเลสาบตลอดจนห้วงมิติอันใหญ่โตที่เบื้องบนถูกแสงสุกสว่าง หากอ่อนโยนของมันอาบไล้จนเรืองรอง ความมืดมิดถูกขับไล่จากไปจนหมดสิ้น และนี่คือปรากฏการณ์ระดับที่สอง จันทราแรกทอประกายแสง หลังจากดวงจันทราลอยขึ้นไปสถิตนิ่งที่กลางหาว ทะเลสาบแห่งตำหนักม่วงก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงกว่าเดิมอีกหลายเท่า ทั้งยังยุบตัวลงอย่างบ้าคลั่ง หากมิใช่ว่าทะเลสาบแห่งนี้ลึกล้ำและกว้างใหญ่เพียงพอ มันคงจะแห้งขอดไปเนิ่นนานแล้ว แม้แต่จี้หนิง ซึ่งสั่งสมพลังปราณภายในกายจนมากมายมหาศาล ระดับน้ำในทะเลสาบของเขายังลดหายไปถึงสามในสิบส่วน ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้วงลึกของทะเลสาบคราวนี้ คือดวงดาวที่ยิ่งใหญ่และส่องแสงเจิดจ้าร้อนแรงจนทำให้ห้วงน้ำทั้งหมดของทะเลสาบสุกสว่างขึ้นมา และยามเมื่อเจ้าแห่งดาราโผล่พ้นขึ้นเหนือทะเลสาบ มันก็ลุกไหม้และเปล่งประกายรัศมีอันโชติช่วงที่ทำให้นภาราตรีกลับกลายเป็นทิวาอันสว่างไสว และนี่คือปรากฏการณ์ระดับที่สามอันเป็นระดับสูงสุด สุริยันผุดเด่นบุรพาทิตชั่วขณะนั้นทุกสิ่งล้วนสงบนิ่งในสภาพคล้ายเป็นห้วงนิรันดร์ มณีแห่งห้วงจักรวาลทั้งสองอันประกอบไปด้วยสุริยันอันร้อนแรงและจันทราที่สงบนวลโคจรเข้าประจำตำแหน่งท่ามกลางการประดับห้อมล้อมของหมู่ดาวจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน หมื่นดาราร่วมสำแดงจันทราแรกทอประกายแสง สุริยันผุดเด่นบุรพาทิตปรากฏการณ์ทั้งสามซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าการเลื่อนระดับสู่ปรมาจารย์หมื่นสำแดงเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบล้วนบังเกิดขึ้นจนครบถ้วนผสานรวมทันทีที่จี้หนิงกำหนดจิตชักนำ พลังปราณในทะเลสาบที่ยังคงเหลืออยู่อีกเกือบครึ่งก็ยุบหายไปอย่างรวดเร็วที่ปรากฏขึ้นแทนคือประกายแสงจำนวนนับหมื่นนับแสนหรืออาจจะมากกว่านั้นซึ่งล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ขาดสาย ประกายแสงทั้งมวลถูกดึงดูดเข้าหาดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวก่อนจะผสานเข้าเป็นหนึ่งเดียวส่งผลให้พวกมันทุกดวงขยายขนาดใหญ่โตและสุกสว่างยิ่งขึ้นไปอีก จวบจนกระทั่งระดับพลังปราณในทะเลสาบแห้งขอดหมดสิ้น ความเคลื่อนไหวทั้งมวลในห้วงมิติแห่งนี้จึงได้กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ดวงดาวทั้งหลายถูกดึงดูดชักนำด้วยปรากฏการณ์แห่งห้วงจักรวาลให้เริ่มต้นเคลื่อนไหวเป็นวงจรอันงดงามตามธรรมชาติรอบดวงสุริยันและจันทราในห้วงมิติ ขณะเดียวกันมู่จื่อซัวซึ่งรับหน้าที่อารักขาก็สังเกตพบว่าจี้หนิงหยุดการดูดซับแก่นธาตุหลอมเหลวลงการเลื่อนระดับของศิษย์พี่จี้หนิงคงใกล้เสร็จสิ้นแล้ว ทันใดนั้นเองพลังงานธรรมชาติจำนวนมหาศาลที่รอบร่างของจี้หนิงก็ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นระลอกโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงและเมื่อกระแสพลังนั้นสงบลงจี้หนิงก็ลืมตาลุกขึ้นยืนพร้อมเปล่งเสียงหัวเราะด้วยความปลื้มปิติ สำเร็จแล้วขอแสดงความยินดีกับศิษย์พี่ที่ก้าวขึ้นเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงมู่จื่อซัวกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีไม่แพ้กันข้าทดลองโคจรพลังดูแล้วเป็นดังที่เจ้ากล่าวไว้ เมื่อวงโคจรของดวงดาวในร่างข้าสั่นพ้องและผันแปรตามวิถีของดาราในห้วงจักรวาลผลของมันช่วยให้ปริมาณพลังธาตุธรรมชาติที่ดึงดูดได้จากการฝึกปรือเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายสิบเท่าจี้หนิงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม หากส่วนลึกในใจกลับอดสะทกสะท้อนไม่ได้ เส้นทางการฝึกฝนหลังจากนี้จะไม่มีทางลัดอีกต่อไป หากเขาต้องการใช้แก่นธาตุหลอมเหลวในการเลื่อนระดับ หนทางเดียวที่พอจะเป็นไปได้คือเลียนเยี่ยงอย่างนักพรตมังกรไฟ ลงทุนจัดตั้งค่ายกลขนาดใหญ่ แล้วกักตนบำเพ็ญเพียรรอคอยจนกว่าพลังงานธรรมชาติที่ถูกดึงดูดให้มารวมตัวจะควบแน่นเป็นแก่นธาตุหลอมเหลวในปริมาณที่มากเพียงพอขนาดนั้น อย่างไรก็ตามน้อยคนนักที่จะยินยอมกระทำเรื่องอันฟุ่มเฟือย เช่นนั้น หากมิได้มีเหตุจำเป็นอันเร่งร้อน ต่อให้มีปัญญาจัดตั้งค่ายกลรวบรวมพลังธาตุธรรมชาติขึ้นมา ปรมาจารย์หมื่นสำแดง และนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดส่วนมาก ล้วนเลือกที่จะใช้เวลาฝึกฝนด้วยตนเอง แล้วเก็บแก่นธาตุหลอมเหลวไว้ใช้ในการอื่น ศิษย์พี่แม้เลื่อนระดับขึ้นเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดง แต่น่าเสียดายที่ยังขาดอาวุธคู่มือที่เป็นสมบัติวิเศษอันดับพิภพ มู่จื่อซัวหยุดหัวเราะอย่างมีเลศในข้าเห็นว่ากระบี่บินที่ได้จากเป่ยเหอโจวชุดนั้นเหมาะสมกับท่านเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเพื่อให้โอกาสอันน่ายินดีนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์พร้อม ศิษย์ผู้น้องขอยกมันให้ท่านในฐานะของขวัญร่วมแสดงความยินดี ขอศิษย์พี่โปรดรับไว้ ทำเช่นนั้นไม่ได้ จี้หนิงปฏิเสธข้อเสนอของมันในทันที แน่นอนว่าชุดกระบี่บินของเป่ยเหอโจวนับเป็นสมบัติวิเศษชั้นยอดที่ยังทรงพลังยิ่งกว่า เก้ากระบี่พลังหยาง ซึ่งเป็นแกนของพยุหพันกระบี่จำลองในปัจจุบัน แต่นั่นหมายความว่ามูลค่าของมันก็สูงส่งเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน หากบอกว่ากระบี่บินอันดับมนุษย์ขั้นสูงสุดมีมูลค่าเท่ากับแก่นธาตุหลอมเหลวประมาณ ห้า กิโลกรัม กระบี่บินอันดับพิภพขั้นสูงของเป่ยเหอโจวก็สมควรมีมูลค่าสูงถึงเล่มละ ห้าสิบ กิโลกรัม และที่หาได้ยากยิ่งก็คือนี่เป็นกระบี่ชุดที่เข้ากันถึง เก้า เล่ม ดังนั้นมูลค่าสุทธิของมันก็อาจพุ่งขึ้นไปถึง ห้าร้อย กิโลกรัมได้อย่างไม่ยากเย็น ศิษย์พี่ย่อมรู้ดีว่ากระบี่ชุดนี้ไม่เหมาะสมกับแนวทางวิชาฝีมือของข้า มู่จื่อซัวยังคงพยายามหว่านล้อมต่อไป ยามนี้เมื่อข้ามอบมันออกไป เพื่อร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่ท่านทะลวงระดับการฝึกปรือขึ้นไปอีกขั้น ท่านจะไม่ให้เกียรติรับเอาไว้เชียวเหรอ เมื่ออีกฝ่ายผูกมัดเขาด้วยคำพูดเช่นนี้ จี้หนิงยังจะกล่าวอะไรได้อีกเขาได้ แต่ฝืนยิ้มแล้วกล่าวว่า ตกลงข้าจะรับมันเอาไว้ ควรทราบว่าทั้งคู่ยังจะต้องออกเดินทางผจญภัยและฝากชีวิตไว้ในมือของอีกฝ่ายไปอีกเนิ่นนาน ไหนจะเอาแต่โต้เถียงกันด้วยเรื่องผลประโยชน์ คิดเล็กคิดน้อยในทุกเรื่องราวได้ เพื่อเป็นการตัดปัญหา จี้หนิงจึงได้แต่จำหนี้บุญคุณครั้งนี้เอาไว้ในใจอีกครั้ง วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผันชั่วพริบตาก็ผ่านไปถึงครึ่งเดือน เรือหัวมังกรแล่นตัดหมู่เมฆไปข้างหน้าอย่างไม่เร่งรีบ แต่ทันทีที่ฝ่าพ้นกลุ่มเมฆและทัศนวิสัยเบื้องหน้ากระจ่างแก่สายตา จี้หนิงและมู่จื่อซัวก็ต้องสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ ที่แทรกอยู่ท่ามกลางผืนฟ้าอันกว้างใหญ่คือห้วงมิติที่บิดเบี้ยวจนแตกร้าว เบื้องหลังรอยแตกขนาดมหึมานั้นคือความว่างเปล่าสีเทาอันไร้สิ้นสุดซึ่งซ่อนตัวอยู่ภายใน ถึงแม้ว่ารอยแตกดังกล่าวจะยังอยู่อีกห่างไกล และนี่จะมิใช่ครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบเห็นมัน ทว่าจี้หนิงและมู่จื่อซัวยังคงเลือกที่จะหลบเลี่ยงเปลี่ยนทิศทางไปในทันที ด้วยระดับพลังฝีมือของทั้งสองในตอนนี้ หากบังเอิญพลัดหลุดเข้าไปภายในย่อมมีแต่ต้องตกตายโดยปราศจากหนทางอื่นใดทั้งสิ้น เมื่อกลับเข้าสู่เส้นทางปกติจี้หนิง ซึ่งยืนอยู่บนหัวเรือก็นำเอากระบี่วิเศษอันดับพิภพออกมาฝึกฝนสร้างความคุ้นเคยอีกครั้ง กระบี่วิเศษทั้งเก้าซึ่งถูกจำกัดให้มีขนาดเท่านิ้วมือเหินบินเวียนวนอยู่บนฝ่ามือของเขา บางครั้งตวัดฟาดฟันบางคราแผ่พุ่งรังสีอันแหลมคมออก ช่างเป็นกระบี่ที่เกรี้ยวกราดดุร้ายยิ่งนัก ทั้งยังบรรจุด้วยจิตสังหารอย่างเต็มเปี่ยม เนื่องจากเขาไม่รู้จักชื่อของกระบี่ชุดนี้ เขาจึงตั้งชื่อให้มันว่า เก้ากระบี่อุดรธารา เป่ยเหอ ตามชื่อตระกูลของเป่ยเหอโจผู้เป็นเจ้าของเดิม ทั้งยังคิดเอาชื่อนี้ไว้ตักเตือนตนเอง ว่าอย่าได้ไว้วางใจผู้ฝึกฝนคนอื่น ศิษย์พี่จี้หนิง โปรดดูทางด้านนั้น มู่จื่อซัวส่งเสียงร้องพลางชี้นิ้วไปเบื้องหน้า เมื่อจี้หนิงหันไปมองเขาก็พบเรือเหาะขนาดใหญ่ที่ดูคุ้นตากำลังแล่นตรงเข้ามา นั่นสมควรเป็นสมบัติวิเศษของผู้เข้าร่วมการทดสอบที่มีฉายาว่า ไรลักษณ์ คงไม่มีปรมาจารย์หมื่นสำแดงคนอื่นซ่อนตัวอยู่บนเรือใหญ่อีกมั้ง มู่จื่อซัวถามขึ้นเขาอดไม่ได้ที่จะต้องคิดถึงเหตุการณ์ที่เกือบพลาดท่าถูกกลุ่มของเป่ยเหอโจวซุ่มโจมตีเมื่อครั้งก่อน ข้าจะลองสำรวจดูเอง จี้หนิงรวบรวมสมาธิส่งเทพสำนึกกวาดออกไปทางเรือใหญ่ สีหน้าของเขาผ่อนคลายลง คาดว่าครั้งนี้ยังดีกว่าบ้าง ต่อให้นับรวมนักพรตไร้ลักษณ์เข้าไป ก็ยังนับได้เพียงสองคนเท่านั้น คำพูดของจี้หนิงพลันสะดุดลงพร้อมกับท่าทางผ่อนคลายที่เปลี่ยนเป็นตั้งใจรับฟัง ที่หัวเรือฝั่งตรงข้ามเงาของบุคคลสองคนนั้น ก็จ้องมองมายังเรือหัวมังกรด้วยท่าทีหวาดระแวง พวกเขาคือ นักพรตไร้ลักษณ์ในชุดสีเทา และนักพรตตะวันบูรพาในชุดสีขาว นั่นสมควรเป็นเรือหัวมังกรของศิษย์จากสำนักเซียนขาวดำ นักพรตไร้ลักษณ์เป็นผู้สังเกตเห็นก่อน จากท่าทีอันผ่อนคลายไม่รีบร้อนของเขา คาดว่าคงได้ซากสัตว์อสูรครบแล้ว นักพรตตะวันบูรพากล่าวขึ้นบ้าง ศิษย์ของสำนักเซียนขาวดำจะยังไงก็แตกต่างจากพวกเราที่ต้องพึ่งพาอาศัยโชคเคราะห์ในการแสวงหาความสำเร็จ นักพรตไร้ลักษณ์ข่มวดคิ้วส่ายหัว อันที่จริงเมื่อแรกเข้าสู่เทือกเขาจองจำ โชคของพวกเรายังคงไม่เลวอยู่ สามารถกำจัดสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงได้หนึ่งตัว แต่หลังจากที่พวกเราไปแตะต้องอสรพิษฟ้าครามเข้าทุกสิ่งก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่เพียงลงมือล้มเหลวทุกครั้ง เมื่อสามวันก่อนยังถูกมันหลอกล่อเล่นงาน จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด นักพรตตะวันบูรพาขบเคี้ยวเคี้ยว ฟันพลางกล่าวว่า ครั้งแรกถูกมันใช้เล่ห์อุบายหลบหนี เอาตัวรอดไปได้ ครั้งที่สองมันกลับกล้าล่อลวง พวกเราเข้าสู่หลุมพรางมรณะ หากวันหน้าจับตัวมันได้ข้าจะให้มันตายอย่างทรมาน อสรพิษฟ้าครามเหรอ จี้หนิงที่ใช้เทพสำนึกสังเกตการฝ่ายตรงข้ามพูดด้วยการอ่านปาก ในใจหวนระลึกถึงคู่ปรับสำคัญที่เจอเมื่อครั้งออกเดินทางจากตระกูลจี้เขตปกครองตะวันตกเพื่อฝึกฝีมือเป็นครั้งแรก หลังจากที่สังหารเทียมู่ซานจี้หนิง เคยย้อนกลับไปค้นหาแต่ก็ไม่พบซากศพของมันแต่อย่างใด ตอนนั้นเขาจึงได้แต่ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันอาจสำเร็จความสามารถเคลื่อนย้ายในพริบตาและหลบหนีไปได้ในที่สุด อสรพิษฟ้าครามเป็นสัตว์เทพอสูรที่ยากจะหาเจอ เป็นไปได้หรือไม่ว่าอสรพิษฟ้าครามที่พวกเขากล่าวถึงจะเป็นตัวเดียวกับที่ข้าเคยเจอที่เทือกเขานางแอ่นนะ จี้หนิงครุ่นคิดอยู่ในใจก่อนกล่าวชักชวนขึ้น ศิษย์น้องจื่อซัวรบกวนเจ้าบังคับเรือของเราเข้าไปใกล้กับพวกเขาหน่อย ศิษย์พี่ต้องการพบกับพวกเขาเหรอ มู่จื่อซัวย้อนถามด้วยความสงสัย แต่เมื่อเห็นจี้หนิงพยักหน้ายืนยัน เขาก็ปฏิบัติตามโดยไม่เอ่ยถามมากความอีก จี้หนิงจ้องมองไปยังเรือของฝ่ายตรงข้ามด้วยความคาดหวังว่าจะได้รับข่าวสารเพิ่มเติมจากพวกเขา จะยังไงก็ตาม ยังพอมีเวลาอีกสองเดือนที่ต้องอยู่ในอาณาเขตของเทือกเขาจองจำ เขาจะใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ สืบดูว่า อสรพิษฟ้าครามตัวนี้ใช่เป็นตัวเดียวกันกับที่เขาเคยรู้จักหรือไม่